ลองจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งมองแผนที่โลก แล้วดวงตาของคุณไปสะดุดตรงแถบทะเลทรายสีทอง พื้นที่ที่เต็มไปด้วยพลังงาน น้ำมัน และเส้นทางการค้าสำคัญที่สุดแห่งศตวรรษ นั่นคือดินแดนตะวันออกกลาง พื้นที่ที่ไม่เคยหลับไหล และมักเป็นเวทีของเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนโลก คำถามคือ ทำไมพื้นที่เล็กๆ บนแผนที่แห่งนี้ จึงสามารถส่งแรงสั่นสะเทือนไปไกลถึงมหาสมุทรแปซิฟิก ทำไมทุกครั้งที่ซาอุดีอาระเบีย อิหร่าน หรือสหรัฐอเมริกาขยับตัว โลกทั้งใบต้องหยุดหายใจ นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติ แต่คือสมการของอำนาจที่เชื่อมโยงทั้งเศรษฐกิจ การทหาร และอุดมการณ์ ในอดีต สงครามอ่าวครั้งแรกทำให้ตลาดโลกสั่นคลอน สงครามอ่าวครั้งที่สองเปลี่ยนเส้นทางประวัติศาสตร์ของตะวันออกกลาง และวันนี้เมื่อซาอุดีอาระเบียเริ่มหันหลังให้สหรัฐ พร้อมเปิดแขนต้อนรับจีนและรัสเซีย ขณะที่อิหร่านยืนหยัดท้าทายอำนาจตะวันตก เกมที่กำลังจะเกิดขึ้นอาจไม่ใช่แค่สงครามในภูมิภาค หากแต่อาจกลายเป็นประกายไฟที่ลามไปทั่วโลก ซาอุดีอาระเบียไม่ได้เป็นเพียงประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ แต่ยังเป็นผู้ควบคุมศูนย์กลางศรัทธาของชาวมุสลิมทั่วโลก การเปลี่ยนขั้วของซาอุไม่ได้กระทบแค่ตลาดพลังงาน หากแต่สะเทือนต่อสมการศาสนาและการเมืองโลก อิหร่านในอีกด้านหนึ่ง ไม่เคยหยุดสร้างเครือข่ายอิทธิพล ทั้งในซีเรีย อิรัก เลบานอน และเยเมน การปะทะกันระหว่างสองประเทศนี้จึงไม่ใช่การต่อสู้ทั่วไป แต่คือการแข่งขันเพื่อกำหนดอนาคตของภูมิภาคทั้งหมด แล้วสหรัฐอเมริกาล่ะ ทำไมถึงถูกตั้งคำถามว่ากำลังสูญเสียอำนาจในพื้นที่ที่เคยเป็นฐานหลักของตนเอง ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา วอชิงตันคือผู้ปกป้องพันธมิตรในอ่าว แต่วันนี้เสียงวิจารณ์กลับดังขึ้น ว่าพลังอิทธิพลกำลังถดถอย การถอนทัพจากอิรักและอัฟกานิสถาน คือสัญญาณของความเหนื่อยล้า และคู่แข่งใหม่อย่างจีนกับรัสเซียกำลังฉวยโอกาสเข้ามาแทนที่ ภาพนี้ทำให้อ่าวเปอร์เซียกลายเป็นสมรภูมิที่ใครก็มองข้ามไม่ได้ ช่องแคบฮอร์มุสที่แคบเพียงไม่กี่สิบกิโลเมตร คือเส้นเลือดใหญ่ที่ส่งน้ำมันไปเลี้ยงโลก หากเส้นทางนี้ถูกปิดกั้นแม้เพียงวันเดียว เศรษฐกิจโลกอาจหยุดชะงักทันที สถานการณ์นี้คือเงื่อนไขที่ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวกลายเป็นเรื่องใหญ่ และทุกการเจรจากลายเป็นเดิมพันที่อาจนำไปสู่สงคราม บทนำของเรื่องราวชุดนี้จึงเหมือนการจุดตะเกียงในห้องมืด เรากำลังจะพาเดินทางผ่านประวัติศาสตร์ การท้าทายอำนาจ และเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่เชื่อมโยงตะวันออกกลางกับทุกมุมโลก คำถามคือ โลกกำลังยืนอยู่ตรงหน้าสงครามครั้งใหม่ หรือเรากำลังเห็นการสร้างระเบียบโลกแบบใหม่ ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ไฟที่กำลังลุกโชนในตะวันออกกลางจะดับลงด้วยการเจรจา หรือจะปะทุจนกลายเป็นชนวนของสงครามโลกครั้งที่สามไม่มีใครตอบได้ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ทุกสายตากำลังจับจ้อง และทุกลมหายใจของโลกกำลังถูกกำหนดด้วยการตัดสินใจในอ่าวเปอร์เซีย เมื่อเอ่ยถึงซาอุดีอาระเบีย ภาพแรกที่ทุกคนนึกถึงคือทะเลทรายกว้างใหญ่กับน้ำมันมหาศาล แต่ในความจริงซาอุไม่ได้เป็นเพียงประเทศผู้ขายพลังงาน หากยังเป็นตัวแปรสำคัญที่กำหนดทิศทางการเมืองโลกมานานหลายทศวรรษ ทุกครั้งที่ริยาดเคลื่อนไหว ราคาน้ำมันสะเทือน ตลาดหุ้นสั่นสะเทือน และความมั่นคงทางพลังงานทั่วโลกต้องขยับตาม สิ่งที่น่าคิดคือ เหตุใดซาอุซึ่งเคยเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกา จึงเริ่มหันเหความสัมพันธ์ เปิดประตูสู่การเจรจากับจีนและรัสเซีย ทั้งที่ตลอดหลายสิบปี วอชิงตันคือผู้ปกป้องราชอาณาจักรจากภัยคุกคามรอบด้าน ทำไมวันนี้ขั้วมหาอำนาจเก่าไม่อาจผูกมัดซาอุได้เหมือนก่อน คำตอบหนึ่งซ่อนอยู่ในประสบการณ์อันขมขื่น ซาอุเห็นชัดว่าสหรัฐไม่ได้แข็งแกร่งไร้เทียมทานอีกต่อไป เหตุการณ์ถอนทัพจากอิรักและอัฟกานิสถาน คือสัญญาณว่ามหาอำนาจตะวันตกเริ่มเหนื่อยล้า ไม่เต็มใจแบกรับต้นทุนสงครามยืดเยื้อ ในขณะเดียวกัน จีนเข้ามาเสนอบทบาทใหม่ ไม่ใช่แค่ผู้ซื้อพลังงาน แต่ยังเป็นพันธมิตรทางเศรษฐกิจ การลงทุน และเทคโนโลยี รัสเซียเองก็แทรกตัวเข้ามาผ่านตลาดน้ำมันและอาวุธ ทำให้ซาอุเห็นทางเลือกใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ที่สั่นสะเทือน ซาอุไม่ได้อยากเป็นผู้ตาม หากต้องการเป็นผู้เล่นที่สามารถกำหนดกติกา โลกไม่ได้มีเพียงขั้วเดียวอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นหลายศูนย์กลางอำนาจ และซาอุก็เลือกที่จะใช้ช่วงเวลาแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้ สร้างอำนาจต่อรองสูงสุด เมื่อซาอุพลิกขั้วคำถามใหญ่จึงเกิดขึ้นทันทีว่า อนาคตของดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินหลักในการค้าพลังงานจะเป็นอย่างไร หากน้ำมันบางส่วนถูกซื้อขายด้วยเงินหยวน หรือลูกโซ่การเงินรูปแบบใหม่ โลกการเงินจะสั่นสะเทือนเพียงใด และใครจะเป็นผู้ได้ประโยชน์จากความเปลี่ยนแปลงนี้ แต่การเคลื่อนไหวของซาอุไม่ใช่แค่การจัดการผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเท่านั้น หากยังเป็นสัญญาณเชิงการเมืองที่ส่งตรงถึงวอชิงตันว่า ความสัมพันธ์ระหว่างกันไม่ได้มั่นคงเหมือนวันวานอีกต่อไป ภาพผู้นำซาอุยิ้มจับมือกับผู้นำจีนและรัสเซีย คือภาพสะท้อนการกำเนิดระเบียบโลกใหม่ ที่กำลังขยายตัวออกจากตะวันออกกลาง และอย่าลืมว่าซาอุยังถือกุญแจสำคัญของโลกมุสลิม ไม่ว่าจะเป็นนครเมกกะหรือนครมะดีนะห์เสียงของซาอุจึงไม่ใช่เพียงเสียงทางเศรษฐกิจ หากยังเป็นเสียงทางศรัทธาที่สามารถก้องไปไกลกว่าพรมแดนตะวันออกกลาง ดังนั้นสิ่งที่ต้องถามคือ การพลิกขั้วครั้งนี้คือการประกาศอิสระอย่างแท้จริงของซาอุ หรือเป็นเพียงการต่อรองกับสหรัฐ เพื่อเรียกคืนความสำคัญเดิม การเมืองโลกเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม และทุกการจับมืออาจซ่อนการเจรจาอีกชั้นที่เราไม่เคยมองเห็น บทเรียนที่ซาอุกำลังสอนให้โลกเห็นก็คือ ไม่มีพันธมิตรถาวร มีเพียงผลประโยชน์ถาวร การเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงไม่เพียงแต่เปลี่ยนเกมของตะวันออกกลาง แต่ยังอาจเป็นการพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของโลกทั้งใบ ทุกครั้งที่มีการพูดถึงตะวันออกกลาง ชื่อของอิหร่านมักปรากฏขึ้นเสมอ ไม่ใช่เพราะขนาดประเทศใหญ่หรือจำนวนประชากรมากเท่านั้น แต่เพราะพลังอิทธิพลที่อิหร่านปลดปล่อยออกมานั้น กว้างไกลกว่าพรมแดนของตนเอง อิหร่านคือประเทศที่สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนให้ทั้งภูมิภาค โดยไม่ต้องเคลื่อนทัพขนาดใหญ่ คำถามคือ อะไรทำให้อิหร่านแตกต่างจากประเทศอื่นในภูมิภาคนี้ เหตุใดมหาอำนาจตะวันตกจึงหวาดระแวงอิหร่านตลอดหลายทศวรรษ และเหตุใดพันธมิตรในอ่าวเปอร์เซียจึงไม่อาจละสายตาจากเตหะรานได้แม้เพียงชั่วขณะ รากเหง้าของคำตอบนี้ย้อนกลับไปสู่การปฏิวัติอิสลามในปีที่ผู้นำทางศาสนาโค่นล้มระบอบกษัตริย์ที่เคยใกล้ชิดกับตะวันตก โลกจึงได้เห็นประเทศที่ประกาศตนต่อต้านอิทธิพลตะวันตกอย่างชัดเจน และตั้งเป้าหมายสร้างสังคมที่ผูกพันแน่นแฟ้นกับอุดมการณ์ศาสนา นับแต่นั้นเป็นต้นมา อิหร่านก็กลายเป็นศูนย์กลางของการต่อต้านที่มหาอำนาจไม่อาจเพิกเฉย นอกจากพลังภายในประเทศ อิหร่านยังสร้างเครือข่ายกว้างไกล กองกำลังติดอาวุธในเลบานอน ซีเรีย อิรัก และเยเมน ต่างประกาศตนว่ารับแรงสนับสนุนจากอิหร่าน เครือข่ายนี้เปรียบเหมือนแขนขาของยักษ์ใหญ่ที่คอยขยับไปทั่วภูมิภาค ทุกการเคลื่อนไหวสามารถสร้างแรงกดดันทั้งทางการเมืองและการทหารต่อศัตรูได้ในทันที แล้วโครงการนิวเคลียร์ล่ะ ทำไมถึงกลายเป็นจุดที่โลกกังวลมากที่สุด หากอิหร่านสามารถพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ได้จริง ดุลอำนาจในตะวันออกกลางจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ประเทศใดจะยอมให้คู่แข่งมีอาวุธที่สามารถลบเมืองทั้งเมืองออกจากแผนที่ได้เพียงชั่วพริบตา ยิ่งไปกว่านั้น อิหร่านไม่ได้ต่อสู้เพียงด้วยกำลัง หากยังใช้ศรัทธาและอุดมการณ์เป็นอาวุธ เสียงปราศัยของผู้นำสูงสุดทุกครั้ง ไม่เพียงส่งถึงประชาชนของตนเอง แต่ยังปลุกเร้าเครือข่ายมวลชนในต่างแดนให้ลุกขึ้นยืนต้านมหาอำนาจ การต่อสู้จึงไม่ใช่แค่การเผชิญหน้าทางทหาร แต่คือสงครามแห่งความคิดที่ลุกลามเกินขอบเขตของพรมแดน ในสายตาของผู้สนับสนุน อิหร่านคือตัวแทนของการไม่ยอมจำนนต่อการครอบงำจากภายนอก แต่ในสายตาของคู่แข่ง อิหร่านคือภัยเงียบที่พร้อมจุดไฟสงครามได้ทุกเมื่อ ภาพลักษณ์ที่ตรงข้ามกันเช่นนี้ทำให้อิหร่านมีพลังต่อรองในทุกเวทีระหว่างประเทศ สิ่งที่น่าตั้งคำถามคือ อิหร่านกำลังเดินเกมเพื่อสร้างสันติภาพให้ตนเอง หรือกำลังเตรียมเวทีให้เกิดการเผชิญหน้าครั้งใหญ่ ยุทธศาสตร์การใช้เครือข่ายในหลายประเทศ คือเกราะป้องกันที่ชาญฉลาด หรือเป็นการท้าทายที่อาจย้อนกลับมาสร้างหายนะให้กับภูมิภาค ในเงามืดแห่งอ่าวเปอร์เซีย อิหร่านเปรียบเสมือนนักเล่นหมากรุกที่รอเวลาเดินหมากเด็ดขาด ทุกสายตาจับจ้องไปยังการเคลื่อนไหวเล็กน้อย แต่ทุกการขยับกลับมีความหมายใหญ่หลวง โลกกำลังเฝ้าถามว่า เมื่อยักษ์แห่งเปอร์เซียท้าทายอย่างเปิดเผย เกมใหญ่จะเดินไปทางใด จะเป็นการเผชิญหน้าที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือเป็นการเจรจาที่เปลี่ยนแปลงอนาคตมนุษยชาติ หากย้อนกลับไปเมื่อครึ่งศตวรรษก่อน ภาพของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลางคือมหาอำนาจที่ทุกประเทศต้องหันมอง วอชิงตันคือผู้คุมสมดุล พันธมิตรอ่าวเปอร์เซียยอมพึ่งพาอาศัยกองทัพอเมริกันเพื่อคุ้มครองผลประโยชน์ด้านพลังงาน แต่วันนี้ภาพนั้นเริ่มพร่ามัว อำนาจที่เคยแน่นแฟ้นกำลังถูกตั้งคำถาม และฐานที่มั่นกำลังสั่นคลอนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน อะไรคือสาเหตุของการเสื่อมถอยครั้งนี้ ทำไมพันธมิตรที่เคยแนบแน่นจึงเริ่มหันเห ทำไมเสียงวิจารณ์ภายในตะวันออกกลางถึงดังขึ้นเรื่อยๆ ว่าสหรัฐอเมริกาไม่สามารถปกป้องหรือรักษาสัญญาได้อีกต่อไป คำตอบหนึ่งอยู่ในรอยแผลของสงครามที่ยืดเยื้อ การรุกรานอิรักซึ่งถูกโต้แย้งจนถึงทุกวันนี้ว่าเต็มไปด้วยความผิดพลาด การถอนทัพออกจากอัฟกานิสถานที่สะท้อนภาพความพ่ายแพ้อย่างไม่เต็มใจ เหตุการณ์เหล่านี้บั่นทอนความเชื่อมั่นในสายตาของพันธมิตร เมื่อภาพกองทัพที่เคยถูกมองว่าแข็งแกร่งที่สุดกลับต้องถอยทัพอย่างเร่งรีบ คำถามใหญ่จึงเกิดขึ้นว่าสหรัฐอเมริกายังมีพลังจริงหรือไม่ ในอีกมุมหนึ่ง ภายในประเทศสหรัฐอเมริกาเองก็เต็มไปด้วยแรงกดดัน ประชาชนเหนื่อยล้าจากสงครามที่ดูเหมือนไม่มีวันสิ้นสุด รัฐบาลถูกบังคับให้หันกลับมาดูแลปัญหาเศรษฐกิจและการเมืองภายในประเทศ มากกว่าจะเดินหน้าสู่สงครามใหม่ในดินแดนห่างไกล เสียงสะท้อนนี้ทำให้วอชิงตันไม่อาจลงทุนทรัพยากรเท่าเดิมได้อีกต่อไป แล้วพันธมิตรในอ่าวเปอร์เซียล่ะ เมื่อสหรัฐอเมริกาลดบทบาทลง ใครจะเข้ามาแทนที่ ช่องว่างที่เกิดขึ้น เปิดโอกาสให้จีนและรัสเซียก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็ว ข้อเสนอด้านการลงทุนและความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ที่จับต้องได้มากกว่าทำให้พันธมิตรเก่าเริ่มลังเลต่อความสัมพันธ์กับวอชิงตัน ภาพที่เห็นชัดที่สุดคือ เมื่อซาอุดีอาระเบียและอิหร่านสามารถฟื้นฟูความสัมพันธ์กันได้ ภายใต้การไกล่เกลี่ยของจีน นั่นไม่ใช่เพียงการเจรจาทางการทูตธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของการถ่ายโอนอำนาจจากสหรัฐอเมริกาสู่ขั้วใหม่ มหาอำนาจที่เคยเป็นศูนย์กลาง กลับถูกกันออกจากโต๊ะเจรจาสำคัญ ความเปลี่ยนแปลงนี้สะท้อนให้เห็นว่า ระเบียบโลกที่สหรัฐอเมริกาเคยวางไว้กำลังถูกท้าทาย การสูญเสียฐานในตะวันออกกลาง ไม่ใช่แค่การลดบทบาทในภูมิภาคหนึ่ง แต่คือการส่งสัญญาณว่าอำนาจโลกแบบเดิมกำลังสั่นสะเทือน สิ่งที่น่าคิดคือ เมื่อสหรัฐอเมริกาไม่สามารถเป็นเสาหลักในตะวันออกกลางได้อีกต่อไป ความสมดุลใหม่จะเกิดขึ้นอย่างไร พันธมิตรเก่าจะเลือกเดินทางไหน และการขยับตัวของจีนกับรัสเซีย จะทำให้สมการอำนาจโลกเปลี่ยนไปถึงขั้นใด ในเงามืดของการเปลี่ยนผ่าน สหรัฐอเมริกาอาจยังคงมีพลังมหาศาล แต่ภาพลักษณ์ของผู้คุมกติกาที่ทุกคนเชื่อฟังกำลังจางหาย ความไม่แน่นอนที่เพิ่มขึ้นนี้ ไม่เพียงกระทบภูมิภาคอ่าวเปอร์เซีย หากยังสะเทือนต่อระเบียบโลกทั้งใบ โลกกำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างอดีตที่คุ้นชิน กับอนาคตที่ยังมืดมน และคำถามใหญ่ที่ตามมาคือ ใครจะเป็นผู้ครองเกมในวันที่สหรัฐอเมริกาเริ่มถอยหลัง ท่ามกลางการถอยห่างของสหรัฐอเมริกา โลกได้เห็นสองมหาอำนาจอีกฟากหนึ่งขยับเข้ามาแทนที่ จีนและรัสเซียไม่ได้เพียงแค่สังเกตการณ์แต่ก้าวเข้ามาพร้อมข้อเสนอที่จับต้องได้ ทั้งพลังการค้า พลังการลงทุน และพลังทางทหารที่พร้อมสั่นสะเทือนสมดุลเดิม คำถามที่น่าตั้งใจฟังคือ ทำไมจีนและรัสเซียจึงเลือกช่วงเวลานี้ในการขยายบทบาทเข้าสู่ตะวันออกกลาง เหตุใดภูมิภาคที่เคยถูกมองว่าเป็นสนามหลังบ้านของสหรัฐอเมริกา จึงกลายเป็นพื้นที่เปิดกว้างให้คู่แข่งใหม่เข้ามาแทรกตัว จีนมองตะวันออกกลางไม่ใช่เพียงตลาดพลังงาน แต่คือเส้นเลือดใหญ่ของโครงการสายไหมใหม่ การสร้างเส้นทางการค้าบกและทางทะเลเชื่อมเอเชียกับยุโรปจำเป็นต้องอาศัยความมั่นคงของภูมิภาคนี้ จีนจึงเสนอภาพอนาคตที่เต็มไปด้วยการลงทุน เมืองอัจฉริยะ โรงงานผลิต และท่าเรือขนาดมหึมา สิ่งเหล่านี้คือการสร้างสายสัมพันธ์ที่ไม่ใช่แค่ซื้อขายน้ำมัน แต่คือการปักหมุดอำนาจในระยะยาว ในขณะเดียวกัน รัสเซียก็ใช้ประสบการณ์จากสงครามซีเรียเป็นใบเบิกทาง การคงอยู่ของรัฐบาลดามัสกัสจนถึงทุกวันนี้คือหลักฐานชัดเจนว่า มอสโกสามารถปกป้องพันธมิตรได้จริง นี่จึงเป็นภาพที่ตรงข้ามกับการถอนทัพอย่างเร่งรีบของสหรัฐอเมริกา รัสเซียจึงใช้บทเรียนนี้ขยายเครือข่ายสู่ภูมิภาคอ่าว แล้วเมื่อจีนกับรัสเซียจับมือกัน ผลลัพธ์คืออะไร คำตอบคือการสร้างขั้วอำนาจใหม่ที่ก้าวพ้นกรอบตะวันออกกลาง และโยงเข้าสู่สมรภูมิใหญ่ทั้งยูเครนและเอเชียตะวันออก ความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์นี้จึงไม่ใช่เพียงการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ แต่คือการประกาศว่าโลกไม่ได้มีเพียงศูนย์กลางเดียวอีกต่อไป อย่าลืมว่าทั้งจีนและรัสเซียต่างมีเครื่องมือที่สหรัฐอเมริกาเกรงใจ จีนมีตลาดขนาดมหาศาลและกำลังการผลิตที่ไม่มีใครเทียบได้ รัสเซียมีอาวุธพลังทำลายล้างและพลังงานที่ยุโรปยังต้องพึ่งพา เมื่อสองมหาอำนาจนี้ขยับเข้ามาในอ่าวเปอร์เซีย จึงไม่ต่างจากการวางหมากที่ทำให้ทุกฝ่ายต้องคำนวณใหม่ทั้งหมด การเจรจาที่จีนเป็นผู้กลางระหว่างซาอุดีอาระเบียกับอิหร่าน ไม่ใช่เพียงความสำเร็จทางการทูต แต่คือสัญลักษณ์ที่สะท้อนว่าอำนาจการจัดการความขัดแย้งไม่ได้อยู่ในมือวอชิงตันเพียงฝ่ายเดียวอีกแล้ว โลกเริ่มเห็นบทบาทใหม่ที่ชัดเจน และพันธมิตรในภูมิภาคเองก็เริ่มหันไปพึ่งพาทางเลือกเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่ชวนคิดคือ เมื่อจีนและรัสเซียก้าวเข้ามาเต็มตัว อนาคตของสมดุลในตะวันออกกลางจะเปลี่ยนไปอย่างไร ประเทศเล็กในภูมิภาคจะเลือกข้าง หรือจะหาทางเดินแบบพหุขั้วเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนเอง และมหาอำนาจตะวันตกจะตอบโต้ด้วยวิธีใด เงาที่ทอดยาวจากปักกิ่งและมอสโกกำลังปกคลุมอ่าวเปอร์เซียอย่างช้าๆ การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน หากแต่เป็นการปะทุของพลังใหม่ที่ค่อยๆกัดเซาะอำนาจเก่า เมื่อเกมหมากรุกกำลังถูกเล่นโดยผู้เล่นหน้าใหม่ โลกทั้งใบก็ต้องเตรียมรับมือกับผลลัพธ์ที่ไม่มีใครคาดเดาได้
หากเอ่ยถึงพื้นที่ที่โลกหวั่นเกรงมากที่สุด อ่าวเปอร์เซียคงเป็นหนึ่งในคำตอบทันที
เพราะนี่คือหัวใจของพลังงานโลก เส้นทางน้ำมันและก๊าซจำนวนมหาศาล ต้องผ่านออกไปจากที่นี่ เพื่อเลี้ยงดูเศรษฐกิจของทุกทวีป เมื่อใดที่เกิดการสั่นสะเทือนเพียงเล็กน้อย ราคาน้ำมันก็พุ่งทะยาน ตลาดหุ้นโลกพลันสะดุ้ง และความมั่นคงของชาติทั้งหลายก็ถูกท้าทายทันที คำถามที่ชวนคิดคือ เหตุใดพื้นที่เล็กแคบอย่างช่องแคบฮอร์มุส จึงกลายเป็นเส้นเลือดที่ใครก็ตัดไม่ขาด เส้นทางนี้มีเรือบรรทุกน้ำมันแล่นผ่านวันละหลายล้านบาร์เรล หากถูกปิดกั้นแม้เพียงไม่กี่วัน โลกทั้งใบอาจหยุดหมุนทางเศรษฐกิจ และนี่เองที่ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของอิหร่าน ซาอุดีอาระเบีย หรือสหรัฐอเมริกามีน้ำหนักมหาศาล ลองจินตนาการว่าหากเกิดการยิงขีปนาวุธเพียงไม่กี่ลูกลงไปในเส้นทางเดินเรือ หรือมีการวางทุ่นระเบิดใต้น้ำ เรือบรรทุกน้ำมันขนาดยักษ์จะกลายเป็นเป้าหมายทันที ภาพเหล่านี้อาจจุดประกายสงครามได้โดยไม่ต้องประกาศอย่างเป็นทางการ สมรภูมิอ่าวเปอร์เซียจึงเปรียบเสมือนถังเชื้อเพลิงที่พร้อมลุกไหม้เมื่อมีประกายไฟเพียงเล็กน้อย อย่าลืมว่าในภูมิภาคนี้เต็มไปด้วยยุทโธปกรณ์ล้ำสมัย ทั้งกองเรือรบ เรือดำน้ำ เครื่องบินขับไล่ และระบบป้องกันภัยทางอากาศของมหาอำนาจที่มาประจำการอยู่รอบด้าน ทุกฝ่ายต่างตั้งทัพในลักษณะพร้อมรบ เพียงรอให้สถานการณ์บีบคั้นก็พร้อมเข้าสู่การเผชิญหน้า แล้วหากสงครามปะทุจริง จะเป็นการสู้รบสั้นที่ใช้เพียงพลังโจมตีทางอากาศ หรือจะกลายเป็นสงครามยืดเยื้อที่ดึงมหาอำนาจทั่วโลกเข้ามาเกี่ยวข้อง นี่คือคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ ไม่มีชาติใดสามารถอยู่นอกวงได้ เพราะพลังงานที่ส่งออกจากอ่าวเปอร์เซียคือต้นทุนของเศรษฐกิจโลกทั้งสิ้น บางฉากทัศน์ชี้ว่า หากอิหร่านถูกกดดันมากเกินไป อาจเลือกใช้ยุทธศาสตร์ปิดช่องแคบฮอร์มุสเป็นไพ่เด็ด ผลลัพธ์จะไม่เพียงทำให้ราคาน้ำมันทะยาน แต่ยังสร้างแรงกดดันให้มหาอำนาจต้องตัดสินใจว่าจะเดินหน้าเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบหรือไม่ และหากสหรัฐอเมริกาเลือกตอบโต้ด้วยกำลัง ภาพที่ตามมาคือไฟสงครามที่อาจลามไปทั้งภูมิภาค สมรภูมิอ่าวเปอร์เซียจึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของภูมิภาค แต่คือเวทีที่โลกทั้งใบจับตามอง ทุกขีปนาวุธที่ถูกปล่อยออก ทุกการเจรจาที่ล้มเหลว ล้วนสามารถพลิกโฉมเศรษฐกิจและการเมืองของโลกในพริบตาเดียว สิ่งที่น่าตั้งคำถามคือ โลกกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่มุ่งสู่สงครามใหญ่จริงหรือไม่ หรือทั้งหมดนี้เป็นเพียงเกมการข่มขู่เพื่อสร้างอำนาจต่อรอง การใช้ไฟสงครามเป็นเครื่องมือกดดันแทนการลงสนามจริง ในเงามืดของทะเลทรายและผืนน้ำ อ่าวเปอร์เซียกำลังเฝ้ารอคำตอบจากมนุษยชาติ ว่าจะปล่อยให้ไฟสงครามลุกโชน หรือจะดับมันลงด้วยการเจรจาที่จริงใจ แต่หากประกายไฟถูกจุดขึ้นเมื่อใด สมรภูมิแห่งนี้อาจกลายเป็นชนวนของสงครามที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล เมื่อเปลวไฟเริ่มก่อตัวในอ่าวเปอร์เซีย อย่าคิดว่ามันจะหยุดอยู่เพียงแค่ภูมิภาคนี้ เพราะโลกปัจจุบันเชื่อมโยงกันแนบแน่นกว่าที่เคย ทุกการสั่นสะเทือนในตะวันออกกลาง ย่อมสะท้อนออกไปเหมือนคลื่นกระเพื่อมในมหาสมุทร พลังงาน เศรษฐกิจ และความมั่นคงต่างโยงใยกันจนไม่อาจแยกออกจากกันได้ คำถามที่น่าขบคิดคือ ถ้าไฟสงครามปะทุขึ้นจริง ใครจะเป็นผู้ได้รับผลกระทบมากที่สุด และใครจะฉวยโอกาสจากความโกลาหลครั้งนี้ ประเทศในเอเชียที่ต้องพึ่งพาพลังงานจากอ่าวเปอร์เซีย จะรับแรงสั่นสะเทือนได้หรือไม่ แล้วยุโรปที่กำลังเผชิญวิกฤตพลังงานอยู่แล้ว จะทนต่อแรงกดดันอีกระลอกได้อย่างไร หากมองให้ลึกลงไป สงครามในอ่าวเปอร์เซียไม่ใช่เพียงความขัดแย้งในระดับภูมิภาค แต่คือการโยงเข้าสู่สมรภูมิอื่นที่ร้อนแรงอยู่แล้ว ยูเครนยังคงเดือดพล่าน ทะเลจีนใต้ยังคงคุกรุ่น ไต้หวันยังเต็มไปด้วยความเสี่ยง และทุกพื้นที่เหล่านี้ล้วนเชื่อมต่อกันด้วยเส้นด้ายแห่งอำนาจ หากเส้นหนึ่งขาด อีกหลายเส้นก็พร้อมจะพันกันยุ่งเหยิง โลกวันนี้จึงไม่อาจแยกออกเป็นกล่องๆแบบเดิมอีกต่อไป เศรษฐกิจโลกเชื่อมต่อกันด้วยห่วงโซ่อุปทานที่ยาวไกล หากน้ำมันจากอ่าวเปอร์เซียหยุดไหล โรงงานในเอเชียจะหยุดเดิน เครื่องจักรในยุโรปจะเงียบงัน และราคาสินค้าในทุกตลาดจะพุ่งสูงราวกับไฟที่ลามไปทั่วทุ่งหญ้า เมื่อการเมืองโลกเชื่อมโยงกันแน่นแฟ้นเช่นนี้ คำถามคือ มหาอำนาจจะยังสามารถเลือกที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวได้หรือไม่ หรือทุกฝ่ายจะถูกดึงเข้าสู่เกมเดียวกันโดยไม่มีทางปฏิเสธ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่ซับซ้อนอาจกลายเป็นพันธนาการที่บังคับให้ทุกประเทศต้องเลือกข้าง ลองมองภาพโลกเหมือนเชื้อไฟที่วางเรียงรายอยู่ในทุ่งหญ้า แต่ละกองไฟคือความขัดแย้งที่ยังไม่ดับสนิท อ่าวเปอร์เซียเป็นประกายแรกที่พร้อมจะจุด ลามไปสู่ยูเครน ไต้หวัน แอฟริกาเหนือ และภูมิภาคอื่น ๆ เมื่อประกายไฟแรกปะทุ แผ่นดินทั้งผืนก็อาจถูกคลุมด้วยเพลิงโดยไม่มีใครหยุดได้ทัน นี่คือความจริงที่โลกกำลังเผชิญ การเมืองระหว่างประเทศไม่ได้เป็นเรื่องของนักการทูตในห้องประชุมเท่านั้น แต่คือพลังที่สะท้อนถึงชีวิตประจำวันของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นราคาข้าว ราคาน้ำมัน หรือการทำงานของโรงงานในอีกซีกโลก ทุกอย่างล้วนโยงใยเข้าหากัน ดังนั้นสิ่งที่น่าตั้งคำถามคือ โลกกำลังมุ่งสู่การเผชิญหน้าครั้งใหญ่จริงหรือไม่ หรือเรายังมีโอกาสจะเปลี่ยนไฟลามทุ่งให้กลายเป็นทางสว่างที่นำไปสู่การสร้างระเบียบใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม ในเงาของความขัดแย้งนี้ โลกกำลังเดินอยู่บนเส้นเชือกที่ตึงเครียด ทุกการตัดสินใจของผู้นำแต่ละประเทศ คือการโยกไกวเส้นเชือกเส้นนั้น หากก้าวพลาดเพียงครั้งเดียว เพลิงไฟแห่งสงครามจะลุกโชน และลามไปทั่วทุ่งโดยไม่อาจควบคุมได้อีกต่อไป เมื่อเราย้อนมองเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่ซาอุดีอาระเบียพลิกขั้ว อิหร่านท้าทาย สหรัฐอเมริกาสูญเสียฐาน ไปจนถึงการผงาดขึ้นของจีนและรัสเซีย เราจะเห็นภาพเดียวกันอย่างชัดเจนว่า โลกกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบศตวรรษ ไม่มีใครอยู่นิ่งได้ ทุกประเทศถูกดึงเข้าสู่กระแสที่เชี่ยวกรากของภูมิรัฐศาสตร์ คำถามที่เราต้องร่วมกันคิดคือ นี่คือเพียงการปรับสมดุลใหม่ตามกฎธรรมชาติของอำนาจโลก หรือคือการเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งสงคราม ที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้จริง ๆ หากไฟอ่าวเปอร์เซียปะทุขึ้น โลกจะหยุดความลามได้อย่างไร และใครจะเป็นผู้รับผิดชอบต่อความหายนะที่อาจเกิดขึ้น ลองนึกภาพ โลกทั้งใบเหมือนเวทีใหญ่ ที่นักแสดงทุกคนต่างแข่งขันกันแย่งบทเด่น บางชาติสวมบทผู้พิทักษ์ บางชาติสวมบทผู้ท้าทาย บางชาติเลือกเป็นผู้คุมเงียบๆที่รอเวลา แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ เวทีนี้ไม่มีผู้กำกับ ไม่มีบทสรุปที่ถูกกำหนดไว้ หากใครก้าวพลาดเพียงก้าวเดียว ไฟสงครามก็อาจลุกโชนครอบคลุมทั้งเวทีในชั่วพริบตา โลกของเราวันนี้ไม่เหมือนในอดีตที่มีมหาอำนาจเพียงขั้วเดียวคุมกติกาอีกต่อไป พลังใหม่กำลังเติบโตขึ้นจากหลายทิศ ทั้งตะวันออกและตะวันตก การเผชิญหน้าจึงซับซ้อนกว่าที่เคย และโอกาสในการสร้างระเบียบใหม่ก็เปิดกว้างมากขึ้นเช่นกัน สิ่งที่น่าถามคือ มนุษยชาติจะเลือกเส้นทางไหน จะใช้พลังการเมืองเพื่อสร้างเวทีแห่งสันติภาพ หรือจะใช้เพื่อแสวงหาความเหนือกว่าจนกลายเป็นเชื้อไฟเผาโลก เราในฐานะประชาชนธรรมดาอาจไม่มีอาวุธอยู่ในมือ แต่เรามีพลังในการตั้งคำถามและเรียนรู้ความจริง เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของเกมที่ผู้มีอำนาจกำหนด เงามืดของสงครามกำลังทอดตัวครอบคลุมท้องฟ้า แต่ในเงามืดนั้นยังมีแสงเล็กๆของโอกาสซ่อนอยู่เสมอ โอกาสที่จะหาทางออก โอกาสที่จะสร้างระเบียบใหม่ที่ไม่พึ่งพาการทำลาย หากมนุษย์เลือกใช้แสงนี้ โลกอาจไม่ต้องจมสู่สงครามโลกครั้งที่สาม แต่หากเราปล่อยให้ความโลภ ความหวาดระแวง และความต้องการอำนาจครอบงำ ไฟสงครามก็อาจปะทุอย่างไม่อาจหยุดยั้ง ดังนั้น ตอนจบของเรื่องนี้จึงไม่ใช่เพียงการสรุปข้อมูล แต่คือการโยนคำถามกลับมายังผู้ฟัง ผู้ชม และผู้คิดทุกคนว่า เราเชื่อว่าการเมืองระหว่างประเทศเป็นเพียงการจัดการผลประโยชน์ หรือเชื่อว่ามันคือเชื้อไฟของสงครามโลกในอนาคต คำตอบนั้นไม่ได้อยู่ที่มหาอำนาจเพียงฝ่ายเดียว แต่อยู่ที่มนุษย์ทุกคนที่จะร่วมกันกำหนดเส้นทางข้างหน้า โลกกำลังยืนอยู่ที่ทางแยกครั้งสำคัญ ระหว่างสงครามกับสันติ ระหว่างความหวาดกลัวกับความหวัง เราจะเลือกทางไหน นี่คือคำถามใหญ่ของศตวรรษที่ไม่มีใครสามารถหนีไปได้ บทสรุปของซีรีส์นี้จึงไม่ใช่การปิดฉาก แต่คือการเปิดประตูสู่การตั้งคำถามใหม่ๆ ให้กับอนาคต เพราะตราบใดที่อ่าวเปอร์เซียยังเป็นหัวใจพลังงานของโลก และมหาอำนาจยังขับเคลื่อนด้วยความทะเยอทะยาน ไฟสงครามก็ยังซ่อนตัวอยู่เสมอ รอวันที่ใครบางคนจะจุดประกายให้ลุกโชนอีกครั้ง